คุณผู้ฟังเคยไปเที่ยวปราสาทหินกันมาบ้างหรือยังคะ ผู้เล่าเพิ่งเคยทราบ เมื่อได้หาข้อมูลใน EP นี้ ถึงได้ทราบว่าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านเกิดของคุณพ่อผู้เล่า มีวัดที่มีทั้งปราสาทหิน รอยพระพุทธบาทสี่รอย รูปปั้นพระพิฆเนศนั่งบนบัลลังก์หัวกะโหลก และยังมีศิลาพระจันทร์ลอย ซึ่งเป็นที่มาของชื่อท่าพระจันทร์ หลวงพ่อสมหวังที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ และยังเป็นโบราณสถานที่ถูกขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรแล้วด้วย เพราะความเก่าแก่และสวยงามมากค่ะ และผู้ที่ไปสักการะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เอ่ยมาแล้ว ก็ยังสมปรารถนา จนมีรูปปั้นแก้บนอยู่มาก สวัสดีค่ะ และใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอประวัติความเป็นมา ของวัดที่มีความเก่าแก่สวยงาม และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างเพื่อให้ประชาชนได้ไปสักการะขอพร กันในอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ วัดแห่งนี้คือวัดนครหลวง ซึ่งมีปราสาทหินโบราณที่มีแบบใกล้เคียงกับปราสาทหินในประเทศกัมพูชา อย่างปราสาทนครวัด แต่ปราสาทหินแห่งนี้อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรา และถูกเรียกว่า ปราสาทนครหลวง พระมหาปราสาทพระนครหลวง หรือพระที่นั่งนครหลวง ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2174 ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง โดยพระราชพงศาวดารฉบับบริติชมิวเซียม ได้กล่าวถึงการสร้างปราสาทนครหลวงไว้ว่า เมื่อศักราช 993 ปีมะแมศก ทรงพระกรุณาให้ช่างออกไปถ่ายอย่างพระนครและปราสาทกรุงกัมพูประเทศ เข้ามาให้ช่างกระทำพระราชวังเป็นที่ประทับร้อน ตำบลริมวัดเทพจันทร์สำหรับเสด็จไปนมัสการพระพุทธบาท จึงเอานามเดิม ซึ่งถ่ายมาใช้ชื่อว่า พระนครหลวง ปราสาทแห่งนี้ยังใช้สำหรับประกอบพระราชพิธียิงอัตนา หรือการสวดอนานาติยสูตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีตรุษหลวง ที่จัดขึ้นในเดือนสี่และพระราชพิธีกวนข้าวทิพย์และถวายข้าวยาคูแก่พระสงฆ์ซึ่งเป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นในเดือน10ของทุกปีอีกด้วย ต่อมาเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก ปราสาทนครหลวงแห่งนี้ จึงกลายมาเป็นวัด โดยในปีพุทธศักราช 2352 ตาปะขาวปิ่น ซึ่งเป็นผู้สร้างมณฑปและรอยพระพุทธบาทสี่รอย ไว้ที่ลานชั้นบนสุดของปราสาทนครหลวง ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานผ้าพระกฐินที่วัดแห่งนี้ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ก็เคยเสด็จมาที่ปราสาทนครหลวง ในปีพุทธศักราช 2421 เมื่อครั้งเสด็จทางชลมาศประพาสมณฑลอยุธยา ทรงโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้ากาบกนกรัฐทำการรางวัดและทำผังถวาย แม้ในพงศาวดารจะกล่าวไว้ว่า ได้นำรูปแบบของปราสาทหินมาจากกัมพูชา มาสร้างปราสาทนครหลวง ซึ่งตีความกันว่า น่าจะเป็นปราสาทนครวัด ที่เป็นต้นแบบ แต่หากเปรียบเทียบรูปแบบแล้ว จะเห็นจุดต่างกัน คือจำนวนยอดของปราสาท ที่ปราสาทนครหลวง มียอดทั้งสิ้น 29 ยอด แต่ปราสาทนครวัดมีเพียง 9 ยอด และแผนผังยังมีความต่างกันอีกด้วย แต่หากจะมีปราสาทที่มีจำนวนยอด 29 ยอด เท่ากับปราสาทนครหลวง ก็จะเป็นปราสาทบาปบน ซึ่งมีสถานะเป็นปราสาทหินประจำพระราชวังของกัมพูชา จึงอาจเป็นไปได้ว่า ปราสาทนครหลวงได้แรงบันดาลใจมาจากปราสาทบาปบนนั่นเอง และปราสาทนครหลวงนี้เคยถูกบูรณะในสมัยรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่ 4 จึงมีทั้งส่วนที่เป็นของเก่าดั้งเดิม และส่วนที่มีการซ่อมแซมแล้วรวมอยู่ด้วยกัน และที่ฐานชั้นบนสุด ซึ่งเป็นที่ตั้งของมณฑปจตุรมุข เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทอยู่ด้านใน ล้อมรอบด้วยระเบียงคด ซึ่งใช้ประดิษฐานพระพุทธรูป หินทรายเรียงรายกันอยู่หลายขนาด ที่หน้าบันของมณฑปมีจารึกระบุข้อความไว้ว่า มณฑปพระนครหลวง ปฏิสังขรณ์ขึ้นเมื่อปีรัตนโกสินทร์ศก 122 ตรงกับพุทธศักราช 2446 ในรัชกาลที่ 5 ซึ่งถูกบูรณะโดยพระครูวิหารกิจจานุการ หรือพระประหลัดปื้ม และด้านหน้าทางเข้ามณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท จะพบกับรูปพระพิฆเนศที่สร้างเป็นท่านั่งอยู่บนหัวกะโหลก เชื่อกันว่ามีต้นแบบมาจากพระพิฆเนศศิลปะของชวาตะวันออก จากจันทิสิงหาสารี ที่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 15-16 ที่จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ที่ผู้สำเร็จราชการชาวฮอลันดา น้อมเกล้าถวายพระพิฆเนศองค์นี้ แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จประพาสชวา เมื่อปีพุทธศักราช 2439 นอกจากรูปปั้นพระพิฆเนศประทับนั่งบนหัวกะโหลก รอยพระพุทธบาทสี่รอย ที่วัดปราสาทนครหลวงแห่งนี้ ยังมีหลวงพ่อสมหวัง และศิลาพระจันทร์ลอยที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน และมักจะมีผู้ไปขอพรกันอยู่ไม่ขาดอีกด้วย สำหรับพระพิฆเนศประทับบัลลังก์กะโหลกนี้ เชื่อกันว่า หากใครมาบูชา จะพ้นจากอุปสรรค มีอำนาจเหนือสิ่งชั่วร้าย และจะประสบความสำเร็จ เพราะเป็นองค์เทพแห่งปัญญาความสำเร็จ และการเริ่มต้นใหม่ ตามความเชื่อของชาวฮินดู เชื่อกันว่า พระพิฆเนศสามารถช่วยประทานพรให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ด้านตำหนักพระนครหลวง หรือศาลพระจันทร์ลอย ตั้งอยู่ด้านหน้าปราสาทนครหลวง มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบอาคารจตุรมุข ปฏิสังขรณ์ใหม่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยพระประหลัดปื้ม ได้นำพระจันทร์ลอยจากวัดเทพจันทร์ลอย ซึ่งอยู่ใกล้กับปราสาทนครหลวงมาประดิษฐานไว้ โดยแผ่นหินพระจันทร์ลอยนี้ มีลักษณะเป็นแผ่นหินแกรนิต ทรงกลมคล้ายดวงจันทร์ขนาดใหญ่ มีผู้สันนิษฐานว่า แผ่นหินดังกล่าว อาจจะเป็นธรรมจักรที่ยังสร้างไม่เสร็จก็เป็นได้ และหากได้ไปสักการะศิลาพระจันทร์ลอยแล้ว ก็ให้ว่าคาถาว่า นะโมอิติปิโสภควา ศิลาจันทราวาโร มานิมา ขอพรให้มีโชคดีมีลาภ ขอให้ได้ยศศักดิ์ ขอให้มีธุรกิจการค้าดี เรื่องงานราชการ โดยใช้มือทั้งสองจับศิลาไว้ แล้วอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจมั่นคงเหมือนดังศิลาพระจันทร์ลอย ขอให้ข้าพเจ้าได้ทุกอย่างที่ปรารถนา อย่างอัศจรรย์ดั่งศิลาพระจันทร์ลอยที่ลอยน้ำมา สาธุ ศิลาพระจันทร์ลอยนี้ เล่ากันว่า ลอยน้ำมาตามแม่น้ำป่าสัก แล้วลอยจนมาถึงวัดเทพจันทร์ และสมภารของวัดเทพจันทร์ ซึ่งมีวิชาอาคม ได้นำสายสิญจน์3เส้นไปคล้อง แล้วจึงนำขึ้นมาจากน้ำ และได้ไปประดิษฐานอยู่ที่วัดเทพจันทร์ จนในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กระทรวงมหาดไทยได้อัญเชิญศิลาพระจันทร์ลอยนี้ ไปเก็บไว้ที่วัดเบญจมบพิตรกรุงเทพมหานคร โดยอัญเชิญขึ้นที่ท่าน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาท่าน้ำแห่งนี้ ถูกเรียกว่าท่าพระจันทร์มาจนถึงปัจจุบัน แต่ศิลานี้อยู่กรุงเทพได้ไม่นาน ก็มีเหตุให้ต้องกลับไปยังอำเภอนครหลวงอีกครั้ง เพราะรัชกาลที่ 5 ทรงพระสุบินว่ามีผู้ให้นำศิลาพระจันทร์ลอยนี้ กลับไปไว้ยังที่เดิม แต่แทนที่จะกลับไปยังวัดเทพจันทร์ดังเดิม กลับนำมาประดิษฐานที่วัดนครหลวงแทน และอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ และรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่4รอย ที่ตั้งอยู่กลางอาคารด้านใน ในแต่ละด้าน จะมีแท่นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลปะอยุธยาไว้หลายองค์และหลายปาง ส่วนรอยพระพุทธบาททั้ง4รอย จะเรียงจากใหญ่ไปเล็ก และจะเรียงสลับไปมา เชื่อกันว่า ตาปะขาวปิ่นผู้สร้าง ได้แรงบันดาลใจมาจากวัดพระพุทธบาท4รอย ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก จากเดิมที่ปราสาทนครหลวง แต่เดิมถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นตำหนักที่ประทับแรมระหว่างเสด็จไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีและลพบุรี ของพระเจ้าทรงธรรม และสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงโปรดเกล้าให้จำลองแบบมาจากปราสาทของประเทศกัมพูชา จนตาปะขาวปิ่นได้สร้างวัดนครหลวง พร้อมกับสร้างรอยพระพุทธบาท4รอย ไว้บนลานชั้นบนของปราสาท นับจากนั้นมา ปราสาทนครหลวง จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัด และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตามประกาศของกรมศิลปากร แล้วในปัจจุบันนี้ ข้อมูลที่ผู้เล่าได้ไปหามา และได้สรุปให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนี้ หากใครอยู่ใกล้ หรือรู้สึกศรัทธา อยากไปเห็นความสวยงาม และถือโอกาสสักการะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในวัด ก็ขอเชิญไปได้ที่วัดนครหลวงกันได้เลยนะคะ ซึ่งปราสาทนครหลวง เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มีที่จอดรถไว้คอยให้บริการกับผู้ที่ต้องการจะไปท่องเที่ยวนะคะ และอย่าลืมแวะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบริเวณวัดด้วยนะคะ หวังว่าจะมีผู้สนใจไปกันเยอะๆนะคะ และต้องขอขอบคุณ ข้อมูลจากพระราชพงศาวดารฉบับ British Museum มาณที่นี้ด้วยนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทั้งช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเราต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ พบกันใน EP ต่อไป ขอบคุณค่ะ